สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม องค์นี้จะลงกรุบางขุนพรหมนะครับ หรือเราจะเรียกกันง่ายๆก็คือพระสองคองนั่นเองนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทาน อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี้เปิดออกนะครับ สันนิษฐานเจ้าของเก่าจะขัดล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับ เราจะสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ ขึ้นเป็นผดเป็นก้อนโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นจะแตกลานนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับ จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระนี่นะครับ จะคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ พระเกศนี่ก็จะเป็นเกศบัวตูมนะครับ พระพักนี่สันนิษฐานน่าเป็นพระพักผลมะตูมนะครับ เราจะสังเกตเห็นใบหูทั้งสองข้างนะครับลำคอนี่จะเป็นปล้องเลยนะครับ ส่วนหัวไหล่นี่ก็จะตั้งฉากนะครับ การวางมือการวางแขนนี่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรนี่ใต้รักแร้นะครับ ส่วนสังคตินี่จะขึ้นเป็นเส้นเลยนะครับ ฐานแซมทั้งสองเส้นนะครับ คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ องค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับ คราบขี้กรุนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกคราบขี้กรุนี่ฝังตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าล้างมาไม่ช้ำนะครับ เนื้อหาวันนะก็ จะออกขาวอมเหลืองนะครับสังเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนคราบที่กรุนี่บางๆนะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเช่นเดียวกันนะครับด้านข้างด้านนะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับตะแคงดูด้านข้างนี่องค์พระก็จะลึกนะครับส่วนด้านบนนี่สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุนี่ยังหลงเหลืออยู่เลยนะครับด้านหน้า ด้านล่างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวของบนพื้นผิวพระนะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กุนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนามุมกล้องให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นองค์นี้สภาพเจ้าของเก่าล้างมานะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะแห้งนะครับเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ฝัง ตัวแน่นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ ใน Facebook นะครับมีกลุ่มมีเพจหลายๆกลุ่มนะครับหลายๆเพจนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับลองไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับจะเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ จะหลวมๆนะครับเม็ดมวลสารนี่ โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว สภาพล้างเปิดพื้นผิวพระออกเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งนะครับ เกิดเห็นคราบขี้กรุนะครับฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับราคาพระสมเด็จนะครับ ผมต้องกราบเรียนท่านผู้ใหญ่นะครับผมเปิดราคากลางนะครับ ไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ส่วนท่านผู้ใหญ่ท่านใดชอบราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ท่านต้องไปทางนั้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางนะครับ องค์นี้สภาพล้างมาแบบไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ เกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เกตเห็นคราบขี้กุนี่จะฝังตัวแน่นเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน